สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel ครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนวิธีทำป๊อปคอร์นนะ กับเครื่องป๊อปคุกอะไรเนี่ย เครื่องของเขาอะ นี่ก่อนอื่นใส่เนยเลย1 ขีด ใส่ไป ใส่เกลือ นิดหน่อย น้ำตาล1 กระปุกกะปิ แล้วก็ ข้าวโพด1 กระปุกกะปิ เทเข้าไป เปิดฮีเตอร์ เปิดตัวหมุนนะ ปิดฝา
บอกจ้าดิโห
ปึ๊บปิด เดี๋ยวเครื่องนี้มันมี3ปุ่มนะ มีปุ่มไฟแสงสว่าง ปุ่ม heat นะ อันนี้คือให้ความร้อนหม้อ แล้วก็ปุ่ม turn คือตัวหมุนใบกวน เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ปัญหาของการทำป๊อปคอร์นอันนี้คือ ถ้าทำไม่ดีมันจะไหม้ ส่วนมากมันจะมีไหม้ติดหม้อเวลาอยู่ก้นหม้อนะฮะ ปัญหาที่พบเจอ ก็อันนี้จะมาแชร์นะวิธีทำยังไงให้มันไม่ค่อยไหม้นะ ถึงจะไหม้ก็ไหม้น้อยที่สุดนะ อันนี้เป็นผลงานที่ทำกันไว้นะ อร่อยไหม
โอ้ยตกไป เยอะ
มีข้าวโพด อบด้วย
คลุกเนย
ข้าวโพดคลุกเนย อันนี้เป็นข้าวโพดป๊อปคอร์น
มีเยอะแยะ
ฟังเสียง
มะนาวจาก
กรอบๆเนยๆหวานๆ
หนังย่างหน่อย
แล้วแต่คนชอบกินหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะ ถ้าไม่กินหวานก็ใส่เฉพาะเกลือก็ได้ เครื่องป๊อปคอร์น เดี๋ยวแอบดูก่อน
พี่ติ๋มอ่ะเยเลเขา
ดูมันกวน
เยเลน่ะเขามา
อุ๊ย
เอาแล้วเขาก็เอาไปแจกเขา
เปิดดูข้างใน
เดินมาเอา หูแล้วมัน ก็หมดหรอก
ก็หลักการประมาณถ้ามัน ดังป๊อปเราก็ปิดไฟเลยปิดฮีเตอร์ก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้
เขาก็ยาขนไปแจกเขาอยู่นี่ อู้ง่ายหน่อย บอกกูไหวแล้วเนี่ยตั้งแต่10 โมง
อ้าวได้ยินเสียงแตกแล้วปิดไฟเลยนะฮะ ปิดฮีเตอร์เลย ที่เหลือก็รอเขาระอุ มาแล้ว มันระอุขึ้นมาแล้ว
อยู่บ้านดูนะ แกมันเก่งนะเขาไปแล้วนะ
อืมอืมอืมจ้า หนูทำหม้อนี้แหละแล้วก็
แกแล้ว
นี่
รถป้าล่ะ
พักแล้ว
โอเคหยุดหมดแล้ว ยกฝาขึ้น นี่นะฮะมันก็จะเหลือในส่วนที่ว่ามันไม่แตกแล้วอยู่แค่นี้ นะเป็นไงที่เหลือก็ไม่มีไหม้นะ โอเคนะน่าจะจบประมาณนี้เผื่อใครจะไปทำนะฮะ